ที่ลำบากสมมติว่า ชาวบ้านเขาโอ้ผมร่วมมือกับรัฐบาลร่วมมือกับท่านดีดีมาก ที่ของผมอยู่ที่นี่ เราจะแน่ใจมันจะอยู่ในที่ของเรา แต่เขาหาเขามาเขาเขาถวายจงรักภักดี ผมว่ามันไม่จำเป็น โครงการ ทฤษฎีใหม่นี้ก็เสร็จเลย คนก็บอกว่าทฤษฎีใหม่อะไร โอเคใช้ไม่ได้ นี่ฉันกลัว ท่านนายกบอกว่า จะขยายก็สั่งให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดจัด
เออ เออ
โครงการ พระราชดำริ
ยังยังยังกระจายไปทั่วโดยไม่มีการดูแลแล้วไม่ได้
ยาก
ไม่ได้
ถึงว่า เลยถึงว่าบอกนิดหน่อยวันนั้นว่าขอโทษนะครับ
ต้องต้อง
นายกว่า ต้องต้องคิดอย่างนี้ มันยาก
ต้องต้องเอาเชิงช่างเกี่ยวกับน้ำก็ไปจับด้วยว่า
ต้องมี
ต้องมีไอ้นี่ต้อง
ส่วนช่างต้องมีแน่
เชิงช่างต้องมี
เพราะถ้าถ้าเพียงแต่ว่าสวยงามว่าเป็น โครงการพระราชดำริโครงการทฤษฎีใหม่ New Theory
แต่อันนี้ที่ภาคเอกชนก็อยากจะมีส่วนร่วมในเชิงช่างเนี่ยเราจะต้องเข้าไปจับ ก็ไม่ใช่ว่าเราเราจะไม่ยินยอมหรืออนุมัติโครงการที่จะไปขุดสระบนที่ดอนเด็ดขาดเพราะมันขุดไปแล้วมันไม่มีประโยชน์
คือว่า บางที New Theory ของเรา มีมัน ต้องไป ขุดที่ ดอน บางบางแห่งต้องไปขุดที่ดอนทั้งนั้นแต่ว่าโยงกันไปมันโยงมาจากอ่างมันต่อต่อต่อแล้วก็จะดีมากแล้วว่า
แล้วก็
อ่างเหล่านั้นยังไม่มีผัก ถ้าเราไปทำที่ที่อยู่ใน ทางน้ำไปขุดในทางที่เป็นทางน้ำตามปกติแห้งแต่เวลาฝนลงมากๆปุ๊บ ให้คันที่เป็น
ก็
ที่กั้นน้ำตรงนั้นต้องจะต้องทำสปิลเวย์
ทำช่อง
ถ้าทำ ถ้าไม่ทำสปิลเวย์ พังพังแล้วยิ่งเสียใหญ่ คือถ้าอ่างเก็บน้ำแม้แต่สระเล็กๆพัง น้ำจำนวน ไม่มากนะ ไหล พัง ทะลักลงมา เหมือนที่เคยมีทางภาคอีสานที่ที่อุบล ที่รปชก็ทำเป็น เป็น
อ่า
เก็บน้ำแล้วพัง ทั่ว ทั่วอุบลแล้วจนกระทั่งขึ้นไปถึงสกลนคร ที่เราบินขึ้นไปมีมีอ่างเก็บน้ำเล็กๆขาดทั้งนั้น ก็ฝนลงมาพัง หายนะ อันนี้ถึงถึงว่าต้องศึกษาเหลือเกินบางทีต้องไปทำบนบนที่เป็นที่ดอนแล้วก็ต่อด้วย ต่อด้วยท่อน้ำหรือด้วยคลองจากอ่างเก็บน้ำอันใหญ่ผันมาขึ้นมาบน
ถวายนะถวาย
ผันขึ้นมาบนบน บนที่ดอน
เตรียมไว้ถวายนะถึงจะไม่สมบูรณ์ถ้าไม่ส่งสีเด็กด้วยนะครับ
แต่นี่ก็เทคนิคอย่างนี้นะ
ถวายเพื่อทรงวินิจฉัยเพราะเป็นเป็นหลักการและเหตุผล
ท่าน เป็นผู้อำนวยการนะ
คือว่าอย่างนี้
รายละเอียด